สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆอากาศดีๆนะคะ วันนี้นกมีผ้างามๆของศรีสัชนาลัยสุโขทัยมาให้ชมกันอีกแล้ว ขอบอกว่าผืนนี้อลังวังเวอร์ค่ะ แล้วไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ งานแบบนี้นอกจากงานสั่งทอเพราะราคาค่อนข้างสูงนะคะ ผืนนี้เป็นซิ่นเกี๊ยะดอกนะคะ ลายมนสิบหกค่ะ นี่นะคะ เป็นงานจกไหมนะคะ นกให้ดูใกล้ๆค่ะ ความสวยงาม ไม่ต้องพูดถึงงดงาม อลังการวังเวอร์ เป็นงานที่แบบราคาค่อนข้างสูงยิ่งงานไหมสูงมากค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ครอบครองก็จะแบบว่านิดนึงค่ะ โดดเด่นในการใส่ซิ่นในวงการซิ่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นผืนนี้ เห็นไหมคะ งานสวยงานเนี้ยบค่ะในในซิ่นที่นี่นะคะ เพราะว่างานที่นี่จะช่างจะไม่ค่อยทำออกมา เพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างขายยาก ราคาสูง แล้วงานจกไหมก็อ่าราคาสูงเป็นงานฝีมืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นงานก็นี่ค่ะนกให้ชมใกล้ๆ งานละเอียดงานสวยงานดีมาก แต่ผืนนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านที่จับจองผืนนี้ไว้ เดี๋ยวออกเดินพร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ใครสนใจสอบถามทักมาได้นะคะ นกจะหาให้หรือสั่งทำได้ค่ะ แต่ว่างานจะช้าช้ามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สวัสดีค่ะ